กราบสวัสดีครับพี่น้องเนาะพี่น้อง FC พ่อใจดีพี่น้อง เป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงโศกหมานกันสู่ผู้สู่คนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้อง นะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีนะครับบ่ได้รอซาเลยพี่น้อง จวดจาดในพี่น้องท่านใจ นะครับของประจำวันที่ 25ก็คือวันศุกร์พี่น้อง นะครับ สำหรับเช้านี้ก็เป็นวันที่24เด้อพี่น้องเด้อ24 เมษายน 2568พี่น้อง นะครับพ่อใจดีได้รับแนวทางจาก7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับคือเก่าเหมือนเดิม บ่ต้องรอพี่น้อง นะครับถ้ามีเวลา ถ้าแนวทางมาถึงแนวทางมาหอดนะครับพ่อใจดี บ่ได้ นิ่งนอนใจพี่น้อง จัดให้พี่ให้น้อง คือเก่าพี่น้อง เร็วที่สุดด่วนที่สุด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้องคงจะทราบกันดีแล้วเนาะว่าแนวทางออกอย่าง นะครับ พี่น้องคงสิมีความสุขบ่น้อยก็หลายแหละพี่น้องถ้าติดตามอาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปใส่วันที่เนี่ย วันที่ ครับแล้วพาไปตามแนวทางของเจออยพี่น้องผู้ที่สร้างผลงานเมื่อคืนนี้ เอ้ยของปู่ทอง ผู้ที่สร้างผลงานเมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับอีกหนึ่งสำนักพี่น้อง เดี๋ยวไปใช้วันที่กันพี่น้องวันที่ 25เลยพี่น้องเด้อ วันที่25 เมษายนเลยพี่น้องเด้อ วันที่25 เมษายน นะครับ เมษายนนะครับ2568นะครับ2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของ ปู่ทองได้พี่น้องปู่ทอง นะครับลาวพัฒนาปู่ทอง นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องวิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง5 6น้อง วิ่งบนล่าง5กับ6สำหรับแนวทางของปู่ทองพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของปู่ทองวิ่งบนล่าง5กับ6เด้อ นะครับสำหรับบนล่าง5กับ6พี่น้องมาเบิ่งจับคู่ของปู่ทองพี่น้องเพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้องแล้วให้พี่ให้น้องไปพิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อ นะครับสำหรับปู่ทองเนาะ นะครับ5 3 5 4 5 6 5 7น้อง นี่คือแนวทางของปู่ทองจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอยู่กับพี่กับน้องเด้อ สิพิจารณานะครับมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องชุดที่สอง 6 3 6 5 6 7 6 9นี่คือแนวทางของ ปู่ทองพี่น้อง จับคู่ให้พี่ให้น้องเซตซับเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ครับ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณานะครับ วันที่ 25 เมษายน 2568 พี่น้องลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้อง นะครับลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างหากับ6พี่น้อง จับคู่ให้หา3หา4นะครับหา7 6 3 6 5 6 7 6 9พี่น้อง นะครับ พี่น้องครับแคปหน้าจอปู่ทองไว้พี่น้อง นะครับแคปหน้าจอปู่ทองไว้ นะครับเอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดของวันที่ 25 เข้าหรือหลุดพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากปู่ทองไว้น้ำในกันแล้วกันพี่น้องให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ทองได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ